พยานคนหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับศพ หรือที่เราเรียกว่าสัปเหร่อ อ้างว่ารู้จักกับพยาบาล คนที่ทำการชันสูตรพลิกศพมนุษย์ต่างดาว ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์จานบินตกที่ลอสเวลล์ เธอได้รับผลกระทบอย่างหนัก จนต้องลาออกจากงานของกองทัพทันที หลังจากมีข่าวว่าเธอเป็นพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์ชันสูตรพลิกศพของมนุษย์ต่างดาว ทำให้เธอตกเป็นเป้าของสื่อและถูกกดดันจากต้นสังกัดของกองทัพ รวมถึงเธอได้รับความสนใจจากนักล่า ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาว เพราะเธอเป็นพยานคนสำคัญที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่กองทัพปกปิดและแถลงว่าวัตถุที่ตกลงมาคือบอลลูนตรวจสภาพอากาศของกองทัพ หรือเป็นจานบินของมนุษย์ต่างดาวกันแน่ พยาบาลสาวคนนี้ คือผู้ที่เห็นซากศพที่อยู่ในจานบิน ชันสูตรพลิกศพมนุษย์ต่างดาว แต่หลังจากนั้นเธอก็ได้ลาออกและหายสาบสูญไปทันที โดยไม่มีใครรู้ชะตากรรมของเธอ แต่แม้ว่านักล่า ยู เอฟ โอ จะไม่สามารถหาตัวเธอพบ แต่พวกเขาก็ได้พยานที่เป็นผู้จัดงานศพของเมืองหรือสัปเหร่อ ที่ยืนยันว่า พยาบาลสาวคนนี้ทำงานให้กับกองทัพ มีตัวตนและเขารู้จักเธอเป็นอย่างดี และที่สำคัญก็คือเขาอ้างว่าเจ้าหน้าที่ของกองทัพ ร้องขอเขาให้หาโลงศพขนาดเล็ก สำหรับศพของเด็ก ซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันข้อเท็จจริงว่ามีคนเสียชีวิตในซากวัตถุที่ตกลงมา และหากเป็น บอลลูนตรวจสภาพอากาศ ก็จะไม่มีศพอยู่ในนั้น ซึ่งสอดคล้องกับคำกล่าวอ้างของพยานอีกหลายคนที่บอกว่า ร่างของสิ่งมีชีวิตที่เป็นศพอยู่ในซากจานบินนั้น คล้ายกับมนุษย์ตัวเล็กๆ หรือมีร่างกายเท่ากับเด็ก พยาบาลคนหนึ่งกล่าว ฉันได้รับผลกระทบที่เลวร้ายจากการที่กองทัพสหรัฐบังคับให้ฉันต้องผ่ามนุษย์ต่างดาว เกรนเดนิส พนักงานงานศพของรอสเวลล์ ซึ่งถูกทหารขอให้ทำโลงศพขนาดเท่ากับเด็กสำหรับร่างมนุษย์ต่างดาว กล่าวว่า เขารู้จักพยาบาลคนหนึ่งที่ช่วยชันสูตรพลิกศพของมนุษย์ต่างดาวในเหตุการณ์จานบินตกที่ลอสเวลล์ เกรนเดนิส กล่าวว่า พยาบาลที่ชันสูตรพลิกศพมนุษย์ต่างดาวได้รับผลกระทบอย่างมากจนทำให้เธอต้องลาออก กองทัพสหรัฐทำร้ายพยาบาลด้วยการบังคับให้เธอช่วยชันสูตรพลิกศพมนุษย์ต่างดาว หลังจากการชนของจานบินลอสเวลล์ และถูกขุดค้นว่าอาจเป็นจานบินที่มาจากนอกโลก พนักงานที่ทำงานเกี่ยวกับงานศพในรอสเวลล์ซึ่งถูกทหารขอให้ทำโลงศพขนาดเล็กเท่ากับศพของเด็ก สำหรับศพมนุษย์ต่างดาว อ้างว่า เขารู้จักกับพยาบาลคนนั้น ซึ่งลาออกจากการเป็นทหารทันที หลังจากเหตุการณ์นั้น เกรน เดนิส พนักงานที่ทำงานเกี่ยวกับงานศพในเมืองรอสเวลล์ รัฐนิวเม็กซิโก หลังจากเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ อันโด่งดังที่รอสเวลล์ในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ได้จบเรื่องราวของพยาบาลที่ฝังไปพร้อมกับร่างของเขาที่เสียชีวิต แต่ก่อนตายเขาได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการเผชิญหน้าของพวกเขา กับเหตุการณ์จานบินตกที่รอสเวลล์ เกรน เดนิส อ้างว่าเขาถูกกองทัพขอให้ทำโลงศพขนาดเด็ก สำหรับศพมนุษย์ต่างดาว ในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แม้ว่าเรื่องราวจะมีลักษณะที่ลึกซึ้งและสับสน แต่เจมส์ ชาร์กสัน อดีตนักสืบ และเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร ซึ่งให้เวลาสัมภาษณ์กับเกรนก่อนที่เขาจะเสียชีวิต และเชื่อว่าเขาเป็นพยานที่เชื่อถือได้ เกรนเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฉันฟัง เขานั่งลงกับเขาและบอกว่า พวกเขาใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ทำให้ความสงสัยของฉันเกี่ยวกับความเป็นจริงของรอสเวลล์หมดไป เจมส์กล่าว คุณรู้ไหม เวลาคนที่พูดความจริงกับคุณ ฉันมีสัญชาตญาณที่รู้ว่าหัวใจเขาเป็นอย่างไร เมื่อพวกเขาบอกคุณในสิ่งที่พวกเขาเชื่อจริงๆ เขาไม่ได้โกหก เจมส์ ชาร์กสัน อดีตนักสืบและเจ้าหน้าที่ตำรวจ เชื่อว่าเกรนเป็นพยานที่เชื่อถือได้ เกรนบอกกับเจมส์ว่าเขารู้จักพยาบาลที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก จนต้องลาออก จากการชันสูตรพลิกศพของมนุษย์ต่างดาว เขาเล่าว่าในเมืองเล็กๆทางตะวันตกตอนนั้น พวกเขาไม่มีรถพยาบาล เขากล่าว หากพวกเขาต้องการขนส่งผู้บาดเจ็บ พวกเขามีพาหนะที่ดีที่สุดในตอนนั้นก็คือใช้รถบรรทุกศพ หลายครั้งในเมืองเล็กๆ ผู้จัดงานศพมีหน้าที่สองอย่าง และหนึ่งในนั้นก็คือจัดหาโลงศพให้กับศพผู้เสียชีวิต เกรนจึงได้นำนักบินที่ได้รับบาดเจ็บกลับไปที่ฐาน และที่นั่นเขาได้เห็นยานพาหนะเหล่านี้ และผู้คนทั้งหมดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เขากล่าวเสริม หลังจากพยาบาลที่เขารู้จักออกมาจากห้องด้านหลังและพูดว่า เกรนคุณมาทำอะไรที่นี่ เธอตกใจมากจนต้องลาออกจากการเป็นทหาร มีการคาดเดากันอย่างมากมายว่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอและเธอไปอยู่ที่ไหน เขาสัญญากับเธอว่าจะไม่เปิดเผยชื่อของเธอ และในที่สุดเมื่อพวกเขาเริ่มสืบสวนคดีลอสเวลล์ในขณะที่ยังไม่ถึงทศวรรษที่ แปดสิบ เมื่อพวกเขาได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของเกรน เดนิส ผู้คนมากมายและผู้สื่อข่าว รวมทั้งนักสืบมากมาย รุมล้อมเขาไปหมด เมื่อได้ยินว่าเขาเป็นผู้ที่ได้ทำงานเกี่ยวกับงานศพและถูกเรียกตัวโดยกองทัพ แล้วเขาก็เอาแต่พูดว่าฉันไม่อยากบอกคุณ ฉันสัญญาว่าจะไม่ ฉันจะไม่บอกคุณว่าใครเป็นพยาบาลในตอนนั้น เมื่อถูกกดดันมาก เจมส์บอกว่า เกรนสร้างชื่อขึ้นมาเพื่อให้หยุดคำถาม แต่ก็เสียใจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลอสเวลล์เป็นหนึ่งในคดี ยู เอฟ โอ ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก และเป็นเหตุการณ์ที่นักวิจัย ยู เอฟ โอ สนใจ และทำการสืบสวนสอบสวนเป็นเวลานานถึง เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว คำให้การอย่างเป็นทางการของรัฐบาลคือบอลลูนตรวจสภาพอากาศตก แต่นักวิจัยหลายคนได้หักล้างทฤษฎีนั้น โดยพยานหลายคนอ้างว่าเห็นศพมนุษย์ต่างดาว และบางส่วนได้หยิบวัตถุแปลกประหลาดจากซากปรักหักพัง ซึ่งพยานหลักฐานเหล่านี้ทำให้คำกล่าวอ้างของเจ้าหน้าที่รัฐบาลที่บอกว่าเป็นบอลลูนตรวจสภาพอากาศตกไม่ได้รับความเชื่อถือ หลังจาก ยู เอฟ โอ ตกในผู้บัญชาการทหารสหรัฐร้องขอโลงศพขนาดเท่าของเด็กจากสัปเหร่อในท้องที่ เจ้าของสถานประกอบจัดงานศพคนหนึ่งอ้างว่า หลังจากที่เหตุการณ์จานบินตกที่ลอสเวลล์ในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ที่ตกในท้องที่ของเขา เขาได้รับการติดต่อจากหัวหน้าทหารระดับสูงของสหรัฐ ที่ขอให้เขาหาโลงศพขนาดเท่าของเด็ก เจ้าของสถานประกอบการจัดงานศพอ้างว่า เขาได้รับการทาบทามจากผู้บัญชาการทหารระดับสูงของสหรัฐ ยู เอฟ โอ ตกที่ลอสเวลล์ ซึ่งเขาได้ร้องขอให้จัดหาโลงศพขนาดเท่าของเด็ก เหตุการณ์ที่โด่งดังที่เกิดขึ้นในเมืองลอสเวลล์ รัฐนิวเม็กซิโก ในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ซึ่งหลายคนเชื่อว่ามียานของเอเลี่ยนตกในปศุสัตว์ท้องถิ่น เกรนเดนิส กล่าวว่าในวันนั้นเขาถูกเรียกโดยสนามบินวอลเกอร์อาร์มี่ที่อยู่ใกล้เคียง และเสนอให้เขาหาโลงศพขนาดเท่ากับของเด็ก และขอคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีรักษาศพ เกรนซึ่งในขณะนี้ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่เขาได้แสดงความคิดเห็นของเขาก่อนที่จะเสียชีวิตต่อเจมส์ คาร์สัน อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งต่อมาเขาได้กลายเป็นผู้ที่สอบสวนเหตุการณ์จานบินตกที่ลอสเวลล์เพื่อค้นหาความจริง ซึ่งเขาได้เปิดเผยกับเดอะซันว่าเขาได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นระหว่างเทศกาลจานบินตกที่ลอสเวลล์ ซึ่งครบกำหนด เจ็ดสิบห้า ปี นับตั้งแต่จานบินตก เกรนเดนิส ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่จัดงานศพที่อยู่ในท้องถิ่น เจมส์ คลาร์กสันอธิบายว่า นานมาแล้วที่เกรนทำงานในการจัดงานศพที่นี่ในลอสเวล เมื่อตอนที่เขายังเป็นหนุ่มในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เขาได้รับโทรศัพท์จากฐานทัพที่สนามบินวอลเกอร์ ซึ่งกล่าวว่าร้านของคุณมีโลงศพขนาดของเด็กอยู่ในสต็อกกี่โลง ซึ่งในขณะนั้นเขาตอบว่า ฉันมีเพียงโลงศพเดียว พวกเขาบอกว่า คุณจะหาเพิ่มได้เร็วแค่ไหน และเขาตอบว่าจะใช้เวลาประมาณ สองสาม วัน และพวกเขาก็บอกว่ายังไม่เร็วพอ ต่อมาพวกเขาได้เรียกเขาขึ้นมาอีกครั้ง และพวกเขาถามหาวิธีที่เขารักษาร่างกายของศพให้คงสภาพเดิม แต่พวกเขาบอกว่าไม่ต้องการใช้สารเคมีในการรักษาศพ และพวกเขาถามว่าคุณใช้อะไร เขาตอบว่าผมใช้น้ำแข็งแห้ง และจะเอาน้ำแข็งแห้งทั้งหมดมาบรรจุไว้ในโลงศพด้วย ซึ่งเป็นคำแนะนำที่ดี เกรนเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเจมส์ตำรวจที่สืบสวนฟัง เจมส์เล่าว่าและความสงสัยของฉันที่เกี่ยวกับความเป็นจริงของลอสเวลก็หมดไป ชายคนนี้มีความน่าเชื่อถือและแข็งแกร่ง ฉันสัมผัสได้ว่าเขาเป็นคนแบบนั้น คุณอาจจะเคยได้ยินว่าเขาไม่ใช่ จากการที่เขาถูกกดดันและถูกสัมภาษณ์ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่สำหรับฉันแล้วเขาเป็นสุภาพบุรุษตะวันตกเฉียงใต้คลาสสิกคนหนึ่งทีเดียว เขาไม่ได้โกหก ฉันสัมผัสได้ว่าเขาจริงใจ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ